สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้ อี พี นี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาเข้าสวน นะครับ ก็เป็นสวนของผมเองนะครับ เป็นสวนผลไม้ นะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ เนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่สามงาน นะครับ ก็อยู่ตรงคลองพลู นะครับ หมู่เก้าคลองน้ำไหลกำแพงเพชรนะครับอำเภอคลองลานนะครับ วันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูว่าที่สวนของเรานะครับ มีผลไม้อะไรบ้าง นะครับ หลักๆนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นมะไฟพันธุ์นี้เป็นพันธุ์เหรียญทองนะครับ ก็น่าจะอีกสัก สักประมาณเดือนนะครับ ถึงจะเริ่มขายได้นะครับ วันนี้เราทำสวนของเรานะครับ เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ส่วนว่าเราจะจัดการบริหารยังไง มีระบบน้ำอะไรบ้างนะครับ มดแดง มดแดงเยอะนะครับ เราทำอย่างไรกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราดูแลยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเดินตั้งแต่เข้าสวนมาเลยว่า ระบบน้ำเรามีทำยังไง เราทำอะไรบ้าง ในสวนมีผลไม้อะไรบ้างเห็นไหมครับ โอเคครับ ไป เดี๋ยวตามไปเลยครับ ครับที่แปลงนี้ก็เนื้อที่ พื้นที่ทั้งหมดเจ็ดไร่สามงานนะครับ อยู่ คลองพลู คลองพลูหมู่เก้า นะครับ โน่นครับแวบๆที่เห็นนะครับ วัดคลองพลูแล้วก็โรงเรียน บ้านคลองพลูนะครับ นี่ก็เป็นถนนนะครับ มีไฟฟ้า ล้อมนะครับ เสาไฟมาถึงนะครับ อันนี้ก็ติดฝายครับเนี่ย ติดฝาย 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 ฝายคลองพลู มีถนนหนทางสะดวกสบาย ถนนก็สะดวกสบายครับ หนทางสะดวกสบาย นี่ก็เป็นระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำในสวนเนี่ยก็จะมีสองระบบ นะครับ ก็ใช้น้ำจากฝาย นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นท่อนะครับ ท่อใหญ่ ส่งมาจากอ่างเก็บน้ำคลองน้ำไหลนะครับ มีเรา มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในสวนว่าช่วงนี้ มีผลไม้อะไรบ้าง พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างนะครับเนี่ย ส่วนอีก โซนตรงกลางก็จะเป็นสวนทำเป็นสวนผลไม้ นะครับตรงนี้ก็ว่างสามารถที่จะปลูกข้าวได้แล้วก็ปลูกมันนะครับปลูกข้าวโพด ตรงนี้จะเป็นสระเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า มีอะไรบ้าง ดูว่าในสวนเรามีอะไรบ้าง นี่ก็มีกล้วยมาถึงก็เห็นหนึ่งเครือแล้ว มีกล้วยนะครับเป็นสวนกล้วยด้วย นี่มีกล้วย ยังไม่แก่ กล้วยเราก็มี อันนี้จะมีผลไม้ก็จะมีมังคุดนะครับ มีกล้วยที่เราเข้ามาเห็นกล้วยแล้วก็เห็นมังคุด มังคุดก็ออกลูกแล้วนะครับ นี่ครับดกด้วยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ดกทุกต้นครับ ระบบน้ำดีครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำมีน้ำใช้ตลอดปี มังคุดลูกสวยๆอู้ดกมากเลยนู่นเห็นไหมครับ ลูกใหญ่ ต้องขอบคุณพี่ลงนะพี่ลงเขาดูแลสวนให้ ผมก็นานๆเข้ามาทีนึง นี่จะมีมังคุด เดี๋ยวพาดูลูกโตๆดิ โอ้นี่ใกล้สุกแล้วครับเนี่ย ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวเก็บได้แล้วเนี่ย ทางใต้เขาจะกินลูก ยังไม่สุกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทยอยเข้ามาเลือกอ่ะ ดกมาก มีมังคุด มังคุดดกๆครับ ลูกใหญ่ลูกเล็กปนกันไป ปีนี้มังคุดดกทุกต้นนะ อันนั้นจะเป็นขนุนนะครับมีขนุนด้วย อันนี้พาชมสวนครับ ที่สวนทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมังคุด มังคุดดกๆครับ ลูกใหญ่ลูกเล็กปนกันไป ปีนี้มังคุดดกทุกต้นนะ อันนั้นจะเป็นขนุนนะครับมีขนุนด้วย อันนี้พาชมสวนครับ ที่สวนทำเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มังคุดลูกโตๆลูกสวยๆ มีทุกต้นติดทุกต้นครับ นี่เป็นกระท้อน หลักๆที่สวนเราก็จะมี กระท้อน มี มังคุด แล้วก็มะไฟ พาดูกระท้อนติดลูกยัง กระท้อนก็ติดลูกแล้วครับเดี๋ยวใกล้จะได้ห่อแล้ว มีกระท้อนครับ ท้อนลูกเขายังเล็ก ยังไม่พอห่อเป็นปุยฝ้ายนะครับกระท้อน พันธุ์ปุยฝ้ายที่นี่ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ แต่สวนนี้ไม่มีแมลงนะครับ ไม่ต้องห่อก็สามารถที่จะขายเป็นกระท้อนห่อได้ลูกใหญ่นะครับ นี่ไฮไลท์ของสวนเรา เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ มะไฟ มะไฟ มังคุดกับมะไฟเนี่ยก็อย่างละประมาณเกือบน่าจะยี่สิบต้นได้ครับ นี่มะไฟของเรา มะไฟเขาก็จะติดลูก เนี่ยครับตั้งแต่รากเลยเห็นไหมครับ ตั้งแต่โคนเลยยันยอดเลยนะครับ นะครับพันเหรียญทอง ลูกสวยๆครับ ปลอดสารพิษครับไม่ต้องห่วงนะครับที่สวนเรา ทุกปีก็จะมีแม่ค้าจองไว้นะครับปีนี้ก็มีทักจองมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะ ดูอีกทีนะครับว่า confirm ยืนยัน เหมาหรือเปล่านะครับเราส่วนใหญ่เราก็ไม่ไม่ค่อยได้เก็บขายเองนะครับเพราะว่ามันเยอะนะครับมันเยอะเก็บไม่ไหว นะครับเราก็จะให้แม่ค้านะครับเข้ามาเหมานะครับ นี่ครับลูกที่สวยเห็นไหมครับ มะไฟพันเหรียญทองครับ นี่ดูครับ ตั้งแต่กกยันยอดครับ ทุกต้น นี่ครับเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับต้นแรกนะครับ ก็จะไล่ไปเลยครับต้นที่สองสามสี่ยาวไปนู่นเลยครับนู่นเห็นไหมครับ นู่นยาวไปนู่นเลยที่แปลงนี้ก็จะเป็น มีสัตว์มีส่วนทำเป็นส่วนของผลไม้นะครับแล้วก็ที่ว่างเนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวไปดูต้นอื่น ตรงนี้เป็นพันเหรียญทองนะครับสวยๆนะครับ สวยงามชื่นใจมาก เราเห็นสิ่งที่เราได้ ดูแลเขานะก็ขอบคุณพี่ลงครับพี่ลงก็เป็นคนดูแลอยู่ นะครับ สวยๆครับเหรียญทองมะไฟพันเหรียญทอง ยอดเลยครับ นู้น ถึงยอด มีทุกกิ่ง ลูกเต็มนะครับเพราะว่าระบบน้ำดี ตั้งแต่รากเลย <laughs> ตั้งแต่โคนเลยครับ ชื่นใจมากนี่ดกมากเลยครับท่านผู้ชมครับ สวยๆลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ไปไปดูต้นอื่นเดี๋ยวค่อยวนมาดูมังคุดครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนมังคุดด้วย มีกล้วยแซมนะครับ ก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแนวไป นี่นะครับ สวยๆ ระบบน้ำไม่ต้องห่วงนะครับระบบน้ำดีนะครับเห็นไหมดินยังชุ่มอยู่เลยเพราะว่าพี่ลงเขาปล่อยมาจากตรงนั้นแหละครับมันเปิดมาได้เลยจากท่อใหญ่ครับ มีท่อเมนใหญ่อยู่ มาสุดที่สวนเราพอดีแปลงของเราพอดี ดกไหมครับ ดกทุกต้น ปีนี้เหมือนจะดกกว่าทุกปีด้วยเพราะว่าระบบน้ำดีมาก ลูกเต็มเห็นไหมครับ ดูไปเรื่อยๆดู ให้สุดเลยวันนี้ ไฟพันเหรียญทอง ยาวโน่นครับถึงยอดเลย ดกดกดก ลูกโตโต เห็นไหมครับ มี อันนั้นก็จะมีที่ว่างสลับกัน ที่ลงเขาก็ปลูก ปลูกอ้อย เอ้ย ปลูกมัน ปลูกหญ้า เนเปียมั่ง ปลูกข้าวโพดมั่ง สลับสับเปลี่ยนกันไปแต่ละปีนะครับ ปลูกข้าวมั่ง นะครับ ดกไหมครับ แถบนี้มะไฟทั้งหมดเลย มีกระท้อนสลับกันไป นี่ก็ต้นกระท้อน กระท้อนปุยฝ้ายครับ นี่กระท้อนครับ กระท้อนลูกยังเล็กอยู่เลย ที่โล่ง ต้นนี้เริ่มเหลืองแล้ว ต้นนี้เริ่มเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยังยังโอ้ นี่นี่นี่ต้นนี้เหลืองกับเขาแล้ว สีเริ่มเปลี่ยนแล้วต้นนี้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว อีกสักเดือนน่าจะเก็บได้ครับ มะไฟนี่ถ้าเขาต้องให้เขาฉ่ำๆถึงจะอร่อย ถ้าลูกเขายังแข็งอยู่มันจะเปรี้ยว อันนี้เป็นเปรี้ยวอมหวานนะครับ มะไฟพันเหรียญทอง ผมไม่ได้ใช้อะไรบำรุงเลยนะครับ ก็คือธรรมชาติล้วนๆเลย ไม่ได้ใช้ยาหวานหรือไม่ได้ใช้สารเคมีหรือไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ทุกปีแม่ค้าเขาก็จะมาเหมาแล้วก็ให้เขาจัดการของเขาเอง ก็ก็ส่วนราคานี่ก็มีคนทักถามเข้ามานะครับ เราก็จะให้แม่ค้าเป็นคนกำหนดเองนะครับ เพราะว่าอยู่ที่การตลาดของเขานะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะเอาไปขายเท่าไหร่ให้เขาอยู่ได้ครับแม่ค้า อันนี้ก็จะมีลำไยแซมอยู่บ้าง เมื่อก่อนลำไยเยอะนะครับ แต่นี้ผมตัดทิ้งครับ เพราะว่าลำไยมันต้องมันต้องใช้สารเยอะนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอาไว้เยอะ ก็เอาไว้กินแบบให้เขาออกตามธรรมชาติของเขานะครับ เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นสวนผลไม้เกือบทั้งหมดเลย ผมก็ตัดทิ้งเหลือไว้เฉพาะที่คิดว่านะครับ เขาจะดูแลตัวเองได้นะครับ ลำไยนี่เราต้องราดสารเยอะ มาดูมังคุด มาดูมังคุดต่อครับ มังคุด มังคุด ลูกสวยๆครับ มังคุด ปีนี้ดกทุกอย่าง ชื่นใจมาก ระบบน้ำดี นะครับต้นมังคุดเขาก็ต้นไม่สูงนะต้นเตี้ยๆอย่างนี้แหละ สวยๆลูกใหญ่ก็มีลูกเล็กก็มีแซมกัน อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องห่วงเรื่องสารเคมีไม่มีแน่นอนครับ รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ ใหญ่มาก อ้วนๆตุ๊บเลย ต้องใช้คำว่าอ้วนตุ๊บเลยนะ ใหญ่แล้วก็ดกครับปีนี้ เห็นไหมครับดกไหมครับ ดกไม่ดกก็ดูเอาเองด้วยสายตาของท่านเองนะครับ มะไฟนี่ ก็ประมาณสามสิบกว่าต้น มังคุดเฉพาะตรงนี้ก็หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดตรงนี้ก็ประมาณเฉพาะเฉพาะกลุ่มนี้ก็ประมาณสิบต้น นะครับแล้วก็ฝั่งโน้นอีก มังคุดก็ประมาณยี่สิบต้น เห็นไหมครับลูกสวยๆอย่างนั้นเลยครับ ต้นนี้ก็น่าจะได้หลายกิโลอยู่ สวยครับ เฉพาะตรงนี้ก็สามลูกแล้วครับ ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆกำลังสวยนะครับโอ้ ดกมาก ชื่นใจเห็นแล้วชื่นใจ ดกมากๆครับมังคุด ปลอดสารพิษครับเราใช้เป็นเกษตรอินทรีย์ครับไม่ได้ใช้สารเคมี เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ดกดก ลูกสวยๆ ใกล้สุกแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ ดกแท้เนาะดีใจดีใจ ขึ้นบ้านใหม่พฤษภานี้น่าจะทันนะน้องแยม ไปเราไปต่อ ดูว่าดกจริงหรือเปล่า เนี่ยครับความอุดมสมบูรณ์เนี่ย นี่เห็นไหมใบเขาอะ ปุ๋ยเขาก็อยู่นี่แหละครับ เราไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเลยไม่ต้องอะไรมาบำรุงเขานะครับ ใบเขาร่วงลงมา พอดีปล่อยน้ำมาเขาก็ เหมือนหมักไปในตัวเลย ดกมากครับ ต้นมังคุดเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ลำต้นเขา นี่ครับลูกลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลย ชื่นใจมาก ปีนี้ดก ลูก ลูกใหญ่ต้นนี้ก็มีลูกน้อยลูกใหญ่ก็มี ต้นนี้ลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่โอ้ต้นนั้นลูกใหญ่ละ ต้นเดียวกันแต่ว่ากิ่งคนละกิ่ง ก็ต้อง ขอบคุณพี่ณรงค์ นะครับขอบคุณพี่ลงเลย นะครับก็พี่เขาเช่าที่เราอยู่ก็พี่เขาดูแลดูแลดีกว่าของตัวเองอีกน่ารักมากๆเลยพี่ชายเหมือนเป็นพี่ชาย คนหนึ่งเลยพี่ชายพี่สาวนะพี่ลงกับแฟนเขา นับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะพี่เขาก็ดูแลให้เราอันไหนมัน หญ้ามันรกเขาก็ดายหญ้าให้ตัดหญ้าให้ดูแลให้นะครับ น้ำมันแห้งพี่เขาก็ปล่อยน้ำเข้ามาเพราะว่าระบบน้ำเรามันดีนะครับ เหงื่อออก <laughs> ถึงร้อน ร้อนกายแต่ใจเย็นนะครับใจดีเพราะว่าผลผลิตเราดีครับ เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้พามาชมสวน นะครับ มะไฟของเราเองนะครับนี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ก็พาเข้าสวนนะครับได้ดู สวนว่าเรามีระบบน้ำ แบบไหนเราบริหารจัดการยังไงนะครับแล้วก็เราทำยังไงบ้างมีผลไม้อะไรบ้างนะครับนี่ครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการ รับชมการกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิป นะครับ ก็ฝากติดตามฝากคอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจ มีข้อติชมอะไรก็ ยินดีรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการติดตาม พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่างนะครับ นี่ครับ ปรับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็ปลูกข้าวโพดได้ ปลูกข้าวได้นะครับ ปลูกมันสำปะหลังได้นะครับ นะครับ ตรงสุดตรงโน้นนะครับ คันแดน คันแดน ยาวไปถึงโน้นที่เป็นกอหญ้าทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ครับ หลักๆเราก็จะมีมะไฟ มีกระท้อน มีมังคุดนะครับ มีลำไยบ้าง มีเงาะบ้าง มีกล้วยแซมนะครับ โอเคครับ